สวัสดีครับผมคนหัวหงอก Channel สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเด้อครับผม มีธุระโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีพี่น้อง อยู่ชั้น 7พี่เด้อ ได้ถือโอกาสมาถ่ายวิวสวยๆงามๆของจังหวัดเมืองอุดรให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้อง อยู่ข้างหน้าผมนี่มัน มีหนองน้ำสวนสาธารณะหนองประจักษ์เด้อพี่น้องเด้อ ชั้น 7เด้อนี่ หลายคนอาจสิบ่ทันเคยขึ้นมาบ่ทันเห็นวิวมุมสูงของเมืองอุดรครับก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ผมหันหน้าลงทางฝั่งทิศตะวันออกเฉียงใต้พี่น้อง หน้าผมก็ตรงที่รีไปทางขอนแก่นหมดละ ทางกรุงเทพหมดละ พี่น้องเห็นหลังคาแดงไหมครับ วัดโพธิสมภรพระอารามหลวงนะครับนั่น ก็ยังพอมีป่าไม้เขียวๆให้เบิ่งพี่น้องหน่อยๆ หลังคาเขียวๆนะถ้าจำบ่ผิดน่าจะเป็นสำนักงานที่ดินนะครับ สำนักงานที่ดินจังหวัดอุดรธานีนะพี่น้อง ไกลๆตึกหลายๆพุ่นก็สิเป็นโซนทาง เซ็นทรัลเซ็นทรัลลาไป ทางสถานีรถไฟทางตลาดหนองบัวแล้วพี่น้องเส้นนั้น ด้านล่างโรงพยาบาลก็กำลังสิมีการก่อสร้างให้นั่ง โดนๆได้มาบ่ได้มาเทื่อ มาปีละเทื่อสองเทื่อพี่น้องโรงพยาบาลบ่อยากมาปานใดดอก ตึกสูงท่านใดมีหลายพี่น้อง มีน้อยๆคงจะอีกสักพักละที่ตึกสูงๆจังสิหลายขึ้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิวทางหนองประจักษ์พี่น้องมาเนี่ย ว่ามันสิเปลี่ยนไปทางใด ครับมาแล้วครับทางทิศตะวันออก เสาสูงๆทาง นั่นก็เป็นเสาโทรเลขเลยผมเอิ้นแต่เสาโทรเลขเด้อพี่น้อง สี่แยกชลประทาน เหลืองๆลอยอยู่กลางน้ำมันก็เป็ดเหลืองนี่พี่น้อง นี่คือสวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับเด้อ ครับ เป็นภาพมุมสูงจากชั้น 7โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีพี่น้อง หนองประจักษ์ เพิ่นกั้นกระจกไว้พี่น้องอาจจะเห็นบ่ชัดนะ บ่กล้าเปิดเพิ่นย้านเพิ่นด่า โอ้โรงพยาบาลวัฒนาอยู่ไกลพี่น้องแต่ก่อนใช้สิทธิประกันสังคม ของโรงพยาบาลวัฒนา ตอนนี้เพิ่นยกเลิกหมดแล้วพี่น้องเพิ่นไล่มาโรงพยาบาลศูนย์หมดแล้ว ต้องมารอคิวพี่น้อง บางคนบ้านไกลก็มาหมดมื้อมาแต่เช้าๆ 4 โมง 5 โมงแลงจั่งได้มา กลับได้ยา 3-4 เม็ดพี่น้องเอ้ย ตะนายบ่ประเทศไทย ถ้าหมดมื้อได้ยาพารา เอาสู้ต่อไป ครับ นี่ละหนองประจักษ์ก็กว้างอยู่เด้พี่น้อง ผู้ยามมื้อแลงคนก็มาแล่นออกกำลังกายนี่ล่ะ ฝั่งนี้นี่เริ่มมีตึกแล้วพี่น้อง เริ่มมีการก่อสร้าง โอ้ เซ็นทรัลอยู่สูงพี่น้อง เดี๋ยวไปเห็นอยู่ อยู่ตรงหน้าพี่น้อง อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงนี่ละ นี่ละ เซ็นทรัล ยังบ่ได้ใหญ่ปานใดพี่น้อง คิดว่าบ่เกิน 3-4 ปีดอก ตึกรามบ้านช่องอาจจะเปลี่ยนไปอยู่ดอก ตอนนี้ก็พัฒนาไปหลายครับ เปลี่ยนไปหลายเติบ อันหลายๆอยู่นี่พี่น้อง อันหลังคาสีส้มๆแสดๆนี่ เป็นศูนย์ราชการอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อ เป็นศาลากลางจังหวัด หม่องเฮ็ดหนังสือเดินทางไปต่างประเทศก็อยู่หม่องนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้วิวมุมสูง เอาไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ